หูสะอาดอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องแคะจริงหรือไม่เอินเวย์มีคำตอบค่ะ หูของเราเป็นอวัยวะที่แปลกค่ะเพราะเป็นอวัยวะที่มีกลไกการทำความสะอาดตัวเองจากขี้หูที่สร้างขึ้นในหูชั้นในขี้หูหรือเรียกว่าแว็กซ์เป็นสารที่ร่างกายสร้างขึ้นตลอดเวลาเพื่อรักษาความชื้นและคอยกำจัดเชื้อโรคไม่ให้เข้าไปในแก้วหูบางส่วนจะหลุดไปพร้อมกับผิวหนังคล้ายกับขี้ไคลบางส่วนก็จะโดนแรงสั่นสะเทือนเมื่อมีการเคี้ยวหรือการขยับปากให้ร่วงออกจากหูไปนั่นเองค่ะจึงเป็นสาเหตุว่าทำไมหูจึงสะอาดโดยที่เราไม่ต้องแคะหู เว้นแต่ในคนที่มีช่องหูตีบหรือแคบเกินไปตั้งแต่กำเนิดซึ่งทำให้การขับออกของขี้หูผิดปกติตามไปด้วยค่ะดังนั้นการแคะหูไม่ใช่เรื่องจำเป็นและการใช้ cotton bud แคะหูยังส่งผลเสียตามมาอีกด้วยค่ะ ผลเสียที่เกิดจากการใช้ cotton bud แคะหูเกิดการดันขี้หูบางส่วนไปติดอยู่บริเวณแก้วหูทำให้ขี้หูอุดตันขี้หูติดอยู่ที่แก้วหูเป็นเวลานานอาจเกิดการอักเสบที่เยื่อบุแก้วหูได้ทำให้เกิดอาการหูอื้อหรือการได้ยินเสียงลดลงหรือแม้แต่เกิดการอักเสบได้ค่ะ แต่ในกรณีที่เกิดปัญหาหูอื้อหูมีเสียงหูตึงที่ไม่ได้เกิดจากการแคะหูอันนี้ต้องหาสาเหตุเพื่อทำการรักษาค่ะเพราะอาจเป็นสัญญาณจากไต เนื่องจากไตมีหน้าที่ทำงานร่วมกับหูในการรับฟังเสียงดังนั้นหากไตอ่อนแอลงก็จะส่งผลต่อหูได้ค่ะ การดูแลบำรุงไตให้แข็งแรงขึ้นจึงเป็นวิธีที่สำคัญที่จะทำให้อาการหูอื้อหูมีเสียงหูตึงดีขึ้นได้ค่ะและยังจะส่งเสริมยกระดับสุขภาพร่างกายโดยรวมให้แข็งแรงขึ้นได้อีกด้วยค่ะ ในทางการแพทย์จีนหูและไตมีความเชื่อมโยงกันและหากไตอ่อนแอลงย่อมมีผลต่อหูอย่างมีนัยยะสำคัญ เอินเวย์ได้เลือกใช้สมุนไพรจีนสูตรเฉพาะซึ่งเป็นต้นตำรับยาบำรุงฟื้นฟูปรับสภาพความสมดุลของไตมีประวัติการใช้ในวงการแพทย์จีนมากว่า หนึ่งพัน ปี ผ่านการศึกษาวิจัยทดลองทางคลินิกตามหลักการแพทย์สากลและผ่านการสกัดที่ทันสมัยมีทะเบียนยาในเมืองไทยมากว่า สิบแปด ปี อาการผิดปกติต่างๆของหูที่เกิดจากไต การแพทย์จีนสมัยใหม่และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ สาม เก้า เก้า